ครับ สวัสดีครับอ่าครับ ผมนะครับภาติยานิ่มน้อยนะครับ Provincial Director Miss Grand สมุทรปราการปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ยังถือลิขสิทธิ์อีกหนึ่งจังหวัดนะครับ ก็คือประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วย แล้วก็อีกหนึ่งความยิ่งใหญ่และความประทับใจนะครับ ผมเป็น PD Miss Grand นะครับ เป็นครอบครัว Miss Grand มาแล้วถึง ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีลูกสาวสวยๆนะครับ มากมายนะครับ แล้วก็ดำรงตำแหน่งกับเรามานะครับ ยังอยู่กันโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จนปัจจุบัน และวันนี้นะครับ เรามีลูกสาวสวยๆมาโชว์ตัวกันถึง เก้า มงนะครับ รวมถึงยังมีสมุทรปราการปีก่อนๆอีกนะครับ อีกหลายคนเลยนะครับ ก็ ฝากให้ทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของน้อง บางคนแบบ จบจากการเป็นมิสแกรนด์ของพี่ใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ยังได้เป็นดาราเป็นศิลปินนะครับ รวมถึงเป็นนักร้องนะครับ เดี๋ยวมีคุณหน้าคุณตากันหลายคน และที่สำคัญนะครับ ปีนี้พี่ใหม่ต้องขอขอบคุณนะครับจำรูนคลินิกนะครับ ที่เป็น partner หลักเป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ใจดีมากนะครับ ก็ทำให้งานที่แบบจะจัดขึ้นในปีนี้นะครับ ยิ่งใหญ่น้องๆทุกคนบอกเลยว่าปีนี้พี่ใหม่จัดเต็มมาก ต้องขอขอบคุณจำรูนคลินิกเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ใหม่ก็อยากจะให้รู้จักกับลูกสาวนะครับ ของพี่ใหม่ของแต่ละคนนะครับ ว่าใครมาจากไหนอะไรกันบ้างนะครับ โอเค คนแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องอุ้มกัญญวีหนูแก้วนะคะ มิสแกรนด์สมุทรสงครามปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพลอย วัสุนันท์ เสวกวิหารี มิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ริต้า ริต้า บัสซานิโน มิสแกรนด์สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ แนน ปาริชาติบัวเหม มิสแกรนด์สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาวพีรดายอดใจค่ะ มิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ พิมพ์พิมวรันบุตรสืบ มิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันสิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะกึ๋ยสุดารัตน์เครือคำวัง มิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันสิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์ม อุมาวดี พิมปา มิสแกรนด์ลาดลีลาดลี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
นะครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่เดี๋ยววันนี้นะครับ แล้วก็ซีนสำคัญบนเวทีของเรานะครับ ก็ เราจะโชว์ถึงศักยภาพนะครับที่เราได้อยู่กับครอบครัวนะครับมิสแกรนด์มาถึง ห้า ปี มีลูกสาว เก้า คน แต่ที่สำคัญในวันนี้นะครับ เราจะมีซีนใหญ่นะครับ เราจะเปิดตัวนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กองประกวดนะครับดำรงตำแหน่งนะครับ ก็คือเป็นผู้หญิงต้นแบบเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว ทัศนคตินะครับ เป็นต้นแบบให้กับมิสแกรนด์ปี สองพั ยี่สิบสาม แล้วก็ลูกสาวของเราทั้งเก้าทั้งเก้ามงด้วย ปีนี้เราเปิดรับทั้งหมด เก้า มงกุฎเช่นเดียวกันครับ ปีนี้เราเรามีแล้ว สอง ท่านนะครับ เดี๋ยวติดตามอีก เจ็ด ท่าน แล้วเราจะมีการแต่งตั้งนะครับในรอบกาล่าที่จะจัดขึ้นนะครับก่อนรอบ final รวมถึงนอกเหนือจากน้องๆ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จะมีไอดอลเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จแล้ว เรายังเปิดรับเด็กที่ต้องการมองมองรุ่นพี่นะครับเป็นไอดอลอยากเป็นมิสแกรนด์ในอนาคตนะครับวันนี้ก็มีเดี๋ยวอุบไว้นิดนึงนะครับมีน้องคนสวยคนแรกของเราเลยนะครับที่ร่วมโครงการนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเด็กอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีแซ่บแค่ไหนนะครับและที่สำคัญซีนที่สวยที่สุดนะครับฝากด้วยวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเราจะพบกับข่าวทั้งเก้านะครับทั้งเก้าที่ Success ที่เป็น ผู้สนับสนุนเรานะครับกรรมการกิตติมศักดิ์เก้าคนแล้วก็ลูกสาวเก้าคนบนเวทีและเด็กน้อยอีกเก้าคนบนเวทีรับรองว่าซีนนั้นยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับแล้วเอ่องานแถลงวันนี้คือเอ่อจะมีความพิเศษยังไงครับของจากการที่เป็นทางการมิสแกรนด์
อ่าครับก็อย่างที่บอกครับวันนี้เรามีอัตลักษณ์รวมถึงความเป็นผ้าไทยนะครับเดี๋ยวดูผ้าชุดแรกเลยครับที่ทุกคนมองว่าพยายามจะแบบอินเตอร์พยายามจะแบบดูเป็นสากลมากขึ้นแต่พี่ใหม่มองว่าสุดท้ายแล้วอะครับความที่ touch ความรู้สึกหลายๆคนเพราะวันนี้มีกระทรวงวัฒนธรรมมาด้วยมีหลายๆภาคส่วนมาด้วยพี่ใหม่ก็เลยมองว่าผ้าไทยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็อยากต่อยอดกันแต่เราก็ยังไม่ทิ้งความเฟี้ยวเผ็ดมันนะครับพอจบจากผ้าไทยปุ๊บทีนี้เดี๋ยวลองดูว่าเด็กแต่ละคนนะครับจะมีทัศนคตินะครับ keyword ของเราปีนี้แซ่บแน่นอนนะครับก็อยากฝากให้ทุกคนว่าปีนี้ผู้เข้าประกวดของเรามี สิบสาม คนนะครับเราบอกได้เลยว่าน้อยแต่แซ่บนะครับรวมถึงเราเปิดโอกาสสังเกตดีๆปีนี้จะมีเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เยอะมากพี่ใหม่บอกว่าอยากเปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่ นะครับนางงามหน้าใหม่ๆกล้ามาฟัดนะครับบางคนบอกว่าหน้าใหม่จะมงไหมแม่หน้าใหม่จะมงไหมแม่ลองดูกันว่าปีนี้พี่ใหม่จะเอาหน้าใหม่มงหรือเปล่าครับฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่าแล้วพี่ใหม่มีเอ่อเรียกว่ามีความคาดหวังที่จะเป็นอ่าเข้าติดหนึ่งใน PD ไหมครับที่ว่าเป็นแบบ top เลยอะครับ
จริงๆ PD ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วนะครับพี่ใหม่อ่ะถ้าเราทุกคนนะความใฝ่ฝันก็คืออยากเป็น PD ยอดเยี่ยมแต่จริงๆแล้วพี่ใหม่มองว่านะครับถ้าเราทำอะไรแล้วนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่ะประสบความสำเร็จในตัวเราแล้วนะครับพอจบงานแล้วเรายังอยู่ได้นะครับเราต่อยอดตัวเราได้แล้วน้องๆต่อยอดตัวได้อันนี้พี่ใหม่มองว่าเป็นของขวัญของพี่ใหม่ที่แบบที่สุดแล้วแต่จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสนะครับก็ถ้าทุกอย่างพร้อมผู้สนับสนุนพร้อมเพราะว่าการเป็น PD ยอดเยี่ยมมันเราไม่สามารถทำได้ตัวคนเดียวแต่ปีนี้พยายามเต็มที่เพราะเรามีจำรูนคลินิกครับถ้า production เราใหญ่นางงามเราสวยเราฟัดทุนเราถึง พี่ใหม่มีสิทธิ์ยืนบน PD ยอดเยี่ยมแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วยังอ่ายังจะเปิดรับผู้สนับสนุนอยู่ไหมครับเชิญพี่ใหม่
โอเคครับวันนี้นะครับจริงๆแล้วทุกคนบอกว่าพี่ใหม่ปีที่แล้วก็มาปีที่แล้วไม่ได้จัดใหญ่ขนาดนี้ปีนี้ทำไมพี่ใหม่ยิ่งใหญ่กันพี่ใหม่มองว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้ามันเริ่มคลี่คลายเรื่องของโควิดแล้วทุกคนก็น่าจะมาร่วมสนับสนุนกันจริงๆแล้ววันนี้ เป็นเงินส่วนตัวก่อนเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราจัดได้เราทำใหญ่นะเราต้องเปิดใจผู้สนับสนุนก่อนวันนี้พี่ใหม่เกณฑ์ลูกสาวมานะครับมาโชว์ตัวว่าถ้าคุณเป็นครอบครัวของเราไม่ต้องกังวลใจเลยคุณจะไม่ได้แค่เพียงมิสแกรนด์สมุทรปราการปี สองพันยี่สิบสาม แต่คุณจะได้ครอบครัวของเราออกงานด้วยทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ครับท้ายนี้ฝากให้พี่ใหม่เชิญชวนให้ติดตามทาง เวทีประกวดนี้ด้วยครับ
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับจริงๆแล้วเวทีมิสแกรนด์ปีนี้เป็นที่ติดตามอยู่แล้วทุกคนรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าต้องขอบคุณน้องอิงฟ้าด้วยฝากเชียร์น้องอิงฟ้าด้วยนะครับถือว่าเป็น role model ของเราเลยนะครับปีนี้น้องอิงฟ้าทำให้ PD เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ขายสปอนเซอร์ง่ายขึ้นจริงๆ PD ทุกคนอยากพูดอย่างนี้จริงๆเพราะที่ผ่านมาก็เหนื่อยแต่ปีนี้พี่ใหม่บอกเลยเลยว่าน้องอิงฟ้าช่วยเราได้เยอะมากจริงๆขอบคุณพี่ณวัฒน์นะครับที่เปิดโอกาสพี่ใหม่อยู่มาห้าปีปีนี้แหละเป็นปีที่พี่ใหม่มีความสุขที่สุดนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเชียร์น้องๆทุกคนตรงนี้นะครับใครที่จะไม่ได้เป็นปีนี้แล้วหรือที่ผ่านมาแล้วน้องๆทุกคนพร้อมร่วมงานกับทุกคนนะครับสปอนเซอร์ใจดีทุกคนติดต่อน้องได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ใหม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ